สวัสดีครับ เอฟซี ปี้น้อยครับ ปี้น้อยมาเซาะหน่อไร่นะครับเนาะ หน่อไร่เริ่มออกแล้วครับนี่ หน่อไร่ ได้หลายหางแล้วครับ เริ่มออกแล้วนะ หน่อไร่ครับ อันนี้หน่อไร่แต๊ๆ เลย สดๆ ปี๋นี้ครับ แถวนี้น่าจะเป๋นเจ้าแรกตี้มาเซาะ <laughs> ยังบ่มีฮอยใผบุญมากำเตื้อนะครับเนาะ ถ้าจะปอได้แก๋งอยู่ครับ บรรยากาศมาหื้อผ่อ ขึ้นตวยห้วยมานี่ครับ ขึ้นดอย ขึ้นมาเลิกขนาด เนี่ยครับ นี่หางเนาะ มันก่ำลังออกใหม่นะครับเนาะ หางใหญ่ก็มี หางน้อยก็มีครับ นี่ครับ โอ้ หน่อซางออกแล้วก็ต่อไปก็เป๋นหน่อไร่นะครับเนาะ ก่ำลังเยียะ โอ้ หางเนาะ หื้ออ้ายบ่าวไปเอาปู๊นครับ ได้ตวยห้วย โอ้ ปู๊นก็มีจัดหาหลายหางครับ โอ้ ปอได้แก๋งแล้วครับ ได้แก๋งละ ได้แก๋งแน่นอน ได้ตวยห้วยมานี่ครับ นี่หางนะครับเนาะ สองหาง เอาเลย หน่อไร่นี่เป๋นหน่อตี้ลำนะครับ แก๋งนี่เหมาะขนาด อุ้ย บนดอยแต๊ๆ ก็มันยังบ่ตันออกนะครับเนาะ อันนี้จะเป๋นข้างห้วยครับ ตรงนี้ฝนตก ปู๊นแหมหาง ปี๋นี้ยังบ่มีใผมาเซาะกำเตื้อครับ นะ เดี๋ยวเขาหันคลิปปี้น้อยปุ๊บก็มาโละๆ อะเนาะ หน่อไร่ ก่ำลังมาสัก 2-3 วัน บนดอยมา ปะนี่หางครับ จัดงาม จัดงามแล้วครับนี่ หน่อไร่นะครับเนาะ สดๆ ของปี๋ใหม่นี้เลยครับ ปี๋นี้เลย อุ้ย หมด ตาไร่ <clears throat> แหนงมันก็มี หน่อบุญออกดินก็เริ่มมีแล้วครับ เซาะหาก็ปอได้กิ๋นนะครับเนาะ ไป เต้าอี้ก็ปอก่อน เอาปั๋นหื้อคนอื่นกิ๋นพ่อง เต้าอี้ก็ปะเลอะแล้วเนาะ มันเป๋นไม้พ่อง ปั๋นหื้อคนอื่นพ่อง มากับอ้ายบ่าวครับ ไป ฝนจะตกพอดี